I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
ครับสวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับวันนี้นั้นเรามาพูดคุย ถึงสวนปาล์มนะครับที่ถูกปล่อยทิ้งร้างนะครับอาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับหรืออาจจะสวนปาล์มที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ นะครับเราจะฟื้นฟูสวนปาล์มที่ มีลักษณะการปล่อยทิ้งไว้หลายๆปีนะครับเพื่อให้สวนปาล์มนั้นกลับมามีผลผลิตนะครับได้ดีเป็นปกตินั้นเราทำกันอย่างไรนะครับโดยเหตุว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากให้ทำในคลิปนี้นะครับวันนี้เราก็จะนำเสนอในส่วนของการฟื้นฟูสวนปาล์มนะครับที่ปล่อยทิ้งร้างไว้นานนะครับว่ามีวิธีการในการจัดการอย่างไรบ้างนะครับ ครับก่อนที่เราจะลงรายละเอียดในการฟื้นฟูสวนปาล์มน้ำมันก็อยากจะพูดคุยใน2ส่วนนะครับในส่วนของธรรมชาติของดินนะครับกับในส่วนของธรรมชาติของปาล์มน้ำมันนะครับ ธรรมชาติของปาล์มน้ำมันนั้นจะเป็นพืชที่ต้องการปริมาณธาตุอาหารที่ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าปริมาณธาตุอาหารที่ได้รับนั้นน้อย ก็จะไม่ออกลูกให้เรานะครับไม่ให้ผลผลิตที่ดีกับเรา แต่ถามว่าปาล์มน้ำมันนั้นจะตายไหมก็ไม่ตายนะครับเป็นพืชที่มีความอดทน ค่อนข้างมากนะครับสามารถที่จะทนแล้ง นะครับทนน้ำท่วมได้ นะครับเพราะนั้นนี่คือคุณสมบัติของปาล์มน้ำมัน แต่ถ้า ปริมาณธาตุอาหารที่ได้รับปริมาณปุ๋ย ที่ได้รับนั้นไม่มากเพียงพอปาล์มน้ำมันก็จะให้ผลผลิตน้อยแต่เมื่อปริมาณอาหารปริมาณธาตุอาหารที่ปาล์มน้ำมันได้รับ เพียงพอก็จะให้ผลผลิตที่ดีนะครับทำให้ทลายใหญ่มีน้ำหนักนะครับนี่คือธรรมชาติของปาล์มน้ำมันที่เราจะต้องเข้าใจนะครับในเบื้องต้นนะครับ ครับทีนี้ในส่วนของดินนะครับโดยธรรมชาติของดิน โดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกค่อนข้างชุกนะครับฝนตกบ่อยนะครับเมื่อฝนตกน้ำฝนก็จะไหลผ่านหน้าดินนะครับการไหลผ่านของน้ำฝน ก็จะ ดึงเอาธาตุอาหารนะครับดึงเอา ปุ๋ย ดึงเอาอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนั้นออกไปนะครับเพราะนั้น ต้นปาล์มถึงแม้จะมีฝนตกแต่ก็อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนั้นก็จะถูกชะล้างออกไปทำให้ปาล์มนั้นมีความทรุดโทรมนะครับเนื่องจากว่าปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ในดินนั้นมีน้อยนะครับนี่คือธรรมชาติของ ปาล์มน้ำมันกับดินนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกค่อนข้างชุกจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือ ต้นปาล์มนั้นต้องการธาตุอาหารมากแต่ในดินนั้นมีธาตุอาหารอยู่น้อยจึงทำให้ต้นปาล์ม นะครับมีความทรุดโทรม นะครับไม่สามารถให้ผลผลิตได้ถ้าเราปล่อยทิ้งร้างโดยไม่ใส่ปุ๋ยให้ต้นปาล์มน้ำมันนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับการฟื้นฟูสวนปาล์มน้ำมันนะครับ สำหรับสวนปาล์มน้ำมันที่ปล่อยทิ้งไว้ นะครับในสวนปาล์มนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมี หญ้ามีต้นไม้นะครับมีป่านะครับอยู่ในสวนปาล์มนะครับอันที่สองก็คือมีทางใบนะครับมีทางใบที่บนสวนปาล์มนั้นห้อยอยู่เต็มนี่คือสภาพ ของ ปาล์มน้ำมันที่ถูกปล่อยทิ้งร้างนะครับที่ถูกปล่อยทิ้งจะมีลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการ ฟื้นฟูก็คือจะต้องกำจัด พวกต้นไม้พวกหญ้าพวกวัชพืชต่างๆนะครับจะใช้รถไถ นะครับหรือใช้กระบวนการอะไรก็แล้วแต่ต้องตัด ต้นไม้ตัดวัชพืชตัดหญ้าในสวนปาล์มให้เตียนให้โล่งนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ส่วนเหล่านี้ก็จะดึงอาหาร มาแย่งอาหารจากต้นปาล์มน้ำมันออกไปนะครับ นี่คือส่วนแรกที่จะต้องดำเนินการก็คือจะต้องกำจัดวัชพืชจะต้องตัดหญ้า พื้นสวนปาล์มทั้งหมดนะครับทั้งแปลงนั้นให้เรียบให้สะอาดนะครับนั่นเป็นขั้นตอนที่1นะครับในการฟื้นฟูสวนปาล์มน้ำมันนะครับ สำหรับขั้นตอนที่2ก็คือการเอาทางใบ ที่ห้อยอยู่บนต้นปาล์มนั้นออกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราจะต้องตัดแต่งทางใบ ออกนะครับวิธีการดูว่าเราจะตัดทางใบไหนออกนั้นก็ดูว่าทางใบไหนที่ไม่มีประโยชน์ ความหมายที่ไม่มีประโยชน์หมายถึงทางใบที่ห้อยนะครับห้อยลงพับลงอย่างเงี้ยต้องเอาออกให้หมด อันที่สองทางใบทางไหนที่ถูกบังแสงนะครับอยู่ใต้นะครับไม่ได้รับแสงทางใบพวกนี้ก็เป็นทางใบที่ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้นตัดทางใบนั้นออกนะครับ ทีนี้ขั้นตอนง่ายๆในการดูว่าเราจะเอาไว้ทางใบเท่าไหร่เพื่อความสะดวกในการที่จะ ไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูว่าใบไหนไว้ใบไหนไม่ไว้นะครับวิธีการง่ายๆก็คือเรานับ จากยอดนะครับเราหันหน้าเข้าต้นปาล์มแล้วก็ดูจากยอดขึ้นมานับจากใบยอดใบที่คลี่แล้วนะครับนับจากยอดใบที่คลี่แล้วนับลงมาประมาณสัก6ชั้นนะครับหรือ5ชั้นถ้าเป็นปาล์มที่ต้นใหญ่ต้นสูงแล้วก็ใช้5ชั้น5ชั้นเรานับลงมาก็คือ หลังจากใบที่คลี่เรานับมา1 2 3 4 5พอเลยชั้นที่5เราตัดออกนะครับตัดออกให้หมดทั้งแถว นะครับทั้งรอบโคนนั้นตัดออกเลยหรืออาจจะถ้าปาล์มต้นไม่ใหญ่นะครับปาล์มต้น ยังไม่สูงมากนักก็นับมาจากบนยอดนะครับหลังจากใบที่คลี่ออกมานับใบที่คลี่ออกมา1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะครับถ้า6ชั้นนี่ก็รวมประมาณสัก48ทางใบนะครับนับจากเนี้ยใต้จาก6ชั้นที่6เนี้ยเราออกให้หมดนี่คือวิธีการตัดแต่งทางใบนะครับบนต้นเราจะมีทางใบอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ40 ถึง 50 ทางใบโดยประมาณนะครับ ทีนี้ในส่วนของทางใบที่เราเอาลงมาแล้วนะครับแนะนำให้ ใช้ปูนะครับปูทางใบ แถวเว้นแถวหมายถึงว่าแถวนี้สมมุติแถวที่1นั้นเราวางทางใบนะครับเอาทางใบปูแถวที่2ไว้สำหรับรถวิ่งแถวที่3ก็ปูทางใบแถวที่4ก็ให้รถวิ่งแถวที่5ก็ปูทางใบ ผมใช้คำว่าปูทางใบนะครับความหมายหมายถึงว่าเอาทางใบนั้นมาวางแผ่ไม่ได้กองความหมายของกองก็คือเอามาวางทับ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 ให้สูงขึ้นไปแต่ถ้าเราเอาทางใบมาปูนะครับก็คือ ให้ปูให้เป็นแนวระนาบมันจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับช่วยในการกักเก็บความชื้นช่วย ให้พื้นดินตรงนั้นมีความชื้นค่อนข้างมากเพราะนั้นนี่คือวิธีการที่ถูกต้องในการเอาทางใบมาวางไว้ใต้โคนต้นนะครับเพราะฉะนั้นในการจัด ตรงนี้ให้วางลักษณะนี้นะครับก็คือเอาทางใบนั้นมาปูแถวเว้นแถวนะครับจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ ครับมาถึงตอนนี้ก็พร้อมที่จะใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเราได้กำจัดวัชพืช นะครับออกไปจากสวนปาล์มจุดประสงค์ของเรานั้นเพื่อที่จะไม่ให้วัชพืชนั้นมาแย่งอาหาร มาแย่งปุ๋ยที่เราใส่ลงไป อันที่สองเรากำจัดทางใบที่ไม่มีประโยชน์ออกเพื่อไม่ให้ทางใบที่ไม่มีประโยชน์นั้นมาดึงเอาธาตุอาหารมาดึงเอาปุ๋ยที่เราใส่ให้ต้นปาล์มนะครับเพราะนั้นเมื่อเราทำลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้นะครับการใส่ปุ๋ยนั้นต้องใส่หลังจากเราตัดแต่งทางใบเรียบร้อยไม่ควรใส่ปุ๋ยก่อนที่เราจะตัดแต่งทางใบนะครับนี่คือสาระสำคัญของมันนะครับ ทีนี้ก็มาถึงสูตรปุ๋ยที่เราจะใช้นะครับสูตรปุ๋ยที่เราจะใช้นั้นเราจะใช้อยู่2ตัวก็คือสูตร 2100 หรือ 4600 ก็ได้ครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเสมอสูตรเสมอก็คือสูตร15นะครับทีนี้ เวลาใส่นั้นถามว่าเราใส่อย่างไร เราเริ่มต้นเราสามารถใส่15ก่อนก็ได้หรือ 2100 หรือ 4600 ก่อนก็ได้ผมแนะนำให้ใส่ตัว 2100 ก่อนนะครับ ตัว 2100 ตัวนี้พอเราใส่เข้าไปนะครับก็จะไปฟื้นฟูนะครับต้นปาล์มน้ำมันก็จะ มีอาหารเข้ามาแล้วก็จะทำให้ต้นปาล์มน้ำมันนั้นมีสีเขียวมีความสมบูรณ์สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 2100 เข้าไปก่อนในครั้งแรกนะครับปริมาณที่ใส่ก็อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก3กิโลต่อต้นนะครับใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นประมาณสัก3เดือนนะครับเราก็ใส่สูตร15เสมอนะครับเพิ่มไปอีกครั้งหนึ่งในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับก็คือประมาณสัก3กิโลนะครับ ต้นปาล์มก็จะฟื้นกลับ คืนมานะครับให้เราเห็นนะครับเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ความเปลี่ยนแปลงต้นปาล์มนั้นก็จะเขียวสดขึ้นมานะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่าเราจะใส่ 2100 หรือ 15 เสมอนั้นกี่ครั้งนะครับกี่รอบถึงเราจะเปลี่ยนไปเป็นสูตรของปาล์มน้ำมันนะครับก็คือสูตร 14 7 35 10 10 30 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราใส่ไปกี่ครั้งถึงเราจะเปลี่ยนนะครับ แต่ละสวนนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับสวนแปลงไหน ที่ปาล์มโทรมมากๆนั้นอาจจะใส่2รอบนะครับหมายถึงว่า21นั้นต้องใส่2รอบหรืออาจจะ15 2รอบนะครับแต่แปลงไหนที่ไม่โทรมมากนะครับอาจจะใส่21 1ครั้งใส่15 1ครั้ง ปาล์มก็ฟื้นคืนขึ้นมาให้เราเห็นมีลูกนะครับขึ้นมาแทงลูกออกมาอย่างนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยน สูตรไปเป็นสูตรปาล์มน้ำมันได้นะครับ14 7 3 5ได้เลยหรือ10 10 30ได้เลยนะครับแต่ถ้าปาล์มแปลงไหน เราใส่ไป21 1ครั้ง15 1ครั้งแล้วสวนปาล์ม ยังไม่ดูยังไม่สวยยังไม่งามนะครับ ทลายยังไม่ออกนะครับ ก็เราก็ใส่สลับไปเรื่อยๆนะครับใส่15เสร็จแล้วก็ใส่21 21แล้วก็ใส่15ในอัตราประมาณนี้นะครับให้ปาล์มมันฟื้นกลับขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายว่าเมื่อไหร่ที่เราจะเปลี่ยนสูตรนะครับจากสูตรที่เราใส่ก็คือเป็นสูตร 2100 15 เสมอซึ่งเป็นสูตรบำรุงนะครับเมื่อไหร่ที่เราจะเปลี่ยนเป็นสูตรสำหรับปาล์มน้ำมันโดยเฉพาะนะครับ เมื่อ สิ่งที่เราจะสังเกตก็คือเราสังเกตทลายนะครับสังเกตทลายถ้าเริ่มมีทลายขึ้นมานะครับมีลูก ขึ้นมานะครับมองเห็นลูกมีชั้น ชัดเจนขึ้นมาชัดเจนนะครับเมื่อนั้นเราก็เปลี่ยนสูตร นะครับเปลี่ยนสูตรจากสูตรเสมอหรือสูตร 2100 ไปเป็นสูตรปุ๋ยสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับก็ 17 14 7 3 5 10 10 30 12 6 3 3 อะไรพวกนี้นะครับเป็นสูตรสำหรับปาล์มน้ำมันเฉพาะนะครับสูตรพวกนี้นั้นก็จะทำให้ทลายนั้นใหญ่เบ่งลูกออกมาทลายใหญ่ได้น้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็น ปาล์มมีลูกขึ้นที่คอเต็มก็สามารถเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรปาล์มน้ำมันได้เลยนะครับ ครับมาถึงจุดนี้ก็ อยากจะสรุปในส่วนของการใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่เราใช้นั้นมีอยู่2ตัวก็คือตัว21กับสูตร15นะครับ สาเหตุที่เราใช้ปุ๋ยสูตร 2100 หรือ 4600 นั้นเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะให้ปาล์มนั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับให้ แตกยอดออกมาไวให้ใบสีเขียวนะครับในส่วนของสูตร15ที่เราใช้นั้นเพื่อต้องการที่เติมเต็มธาตุอาหาร นะครับให้สำหรับปาล์มน้ำมันนะครับในส่วนนี้นั้นจะเห็นว่าสูตรปุ๋ยทั้ง2ตัวนั้นเราไม่ไปเน้นที่ลูกนะครับไม่ไปเน้นที่ลูกเพราะนั้น เราจะเน้น2ตัวนี้นะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้สำหรับปาล์มน้ำมันนะครับฟื้นฟูให้ปาล์มน้ำมันนั้นกลับมาโดยไวนะครับ ครับในส่วนของทางใบนั้นเราจะไว้ใบที่มีประโยชน์นะครับไว้บนต้นใบที่สังเคราะห์แสงได้นั้นเราจะเก็บไว้ในส่วนที่ใบที่เป็นภาระของต้นนะครับเราก็จะกำจัดทิ้งนะครับในส่วนใบที่เรากำจัดทิ้งนั้นเราเอามาปูนะครับ ในแถวที่เราปูทางใบนั้นจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้ มีรากนะครับของต้นปาล์มนั้นอยู่ในแถว ของต้นปาล์มแถวนี้นะครับในส่วนของรากในส่วนของความชื้นก็จะเกิดขึ้นเพราะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะใช้สำหรับการหว่านปุ๋ยนะครับเนื่องจากว่ามีความชื้นมีรากอยู่นะครับในส่วนของอีกแถวหนึ่งก็คือแถวที่เราเว้นนะครับเป็นช่องทางเดินรถแถวนั้นก็ จะให้เป็นช่องทางสำหรับรถวิ่งนะครับเนื่องจากในส่วนนี้นั้นรากถูกทำลายเพราะนั้นไม่เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยในส่วนนี้นะครับบริเวณที่เราจะใส่ปุ๋ยก็คือในบริเวณที่เราปูทางใบนะครับ หลังจากที่ปาล์มให้ผลผลิตได้แล้วนะครับขึ้นมาเป็นปกติแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรของปาล์มน้ำมันนะครับสูตรปาล์มน้ำมันก็ 14 7 3 5 10 10 30 นะครับ12 6 3 3 เหล่านี้เป็นต้นนะครับเป็นสูตรของปาล์มน้ำมัน นะครับก็ใส่ สูตรเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนนะครับที่เราต้องการนะครับอาจจะเป็น8กิโล9กิโลก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับอายุของปาล์มน้ำมัน ในส่วนของโบรอนและแมกนีเซียมนะครับในส่วน2ตัวนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับจากสูตรปุ๋ยที่ให้ความสมบูรณ์เป็นสูตรปุ๋ยสำหรับให้ผลผลิตก็คือสูตร12 6 3 3 14 7 3 5 10 10 30นะครับเมื่อเราเปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็นสูตรนี้แล้วก็ให้เพิ่มแมกนีเซียมนะครับอย่างน้อยต้นละ1กิโลนะครับต่อต้นต่อปีแล้วก็ในส่วนของโบรอนนะครับประมาณสักขีดครึ่งถึง2ขีดนะครับ ต่อต้นต่อปีนะครับในส่วนของแมกนีเซียมและโบรอนนี้นะครับเราอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าผลผลิตของปาล์มน้ำมันนั้นออกมามากนะครับมันขึ้นอยู่กับผลผลิตนะครับถ้าผลผลิตมากก็ต้องใส่ให้ไปมากเนื่องจากปาล์มนั้นดึงธาตุอาหารไปใช้เยอะนะครับแต่ถ้าผลผลิตน้อยก็ใส่น้อยนะครับเนื่องจาก ปาล์มน้ำมันนั้นดึงธาตุอาหารไปใช้น้อยนะครับตรงนี้ก็เป็นสัดส่วนกันนะครับ ครับในส่วนของพื้นที่ที่มีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของดินนั้นจะไม่สามารถที่จะ ดูดซับธาตุอาหารเอาไว้ได้นะครับเนื่องจากฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นใส่ปุ๋ย บ่อยๆนะครับอาจจะประมาณสัก2เดือนครั้งยิ่งดีนะครับใส่บ่อยยิ่งดีนะครับเนื่องจากว่าพอเราเติมปุ๋ยลงไปนะครับ ปาล์มก็สามารถที่จะดูดซับอาหารเอาไปใช้ได้ประโยชน์นะครับพอหมดก็เติมเข้าไปใหม่นะครับไอ้อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับสวนปาล์มน้ำมันนะครับ เป็นวิธีการที่เหมาะที่สุดนะครับในการใส่ปุ๋ยแต่อาจจะเสียเวลานะครับก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะเลือกใช้ ว่าจะใส่แบบไหนอาจจะนานๆครั้งใส่ก็ได้หรือใส่อีกทีก็ได้ นะครับซึ่งจะมี
I know you told your friend you're not okay.
ความเหมาะสมที่ มากกว่า นะครับ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.